สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับนิ้งพิง อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตามคำเรียกร้องค่ะ วันนี้นิ้งเอารถสวยๆ สองคันมาประชัน แล้วเทียบกันจุดต่อจุดอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะคะ ปี สองพันสิบหก AMG ก็เป็นตัวท็อปนะคะ และรุ่นนี้คือ CLA สองร้อย หนึ่งจุดหก Urban นั่นเองรุ่นเริ่มต้นนะคะ ความเหมือนที่แตกต่างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนิ้งจะมาให้คุณผู้ชมดูจุดต่อจุดเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าของรุ่น สองร้อย ก่อนนะคะ ด้านหน้าเนี่ยตัวเริ่มต้นจะเป็นแบบ Diamond Grille สีดำธรรมดาเลยนะคะ ก็จะดูแบบออกสปอร์ตนะคะ ส่วนตรงกระจังหน้านะคะ แล้วก็ตรงส่วนของสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยยังไม่มีชุดตกแต่งอะไรมากนะคะ เขามาเป็นแบบชุดของเขาเลยนะคะ มาถึงอีกคันหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็น CLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะคะ สังเกตได้ว่าความแตกต่างคือ Diamond Grille เนี่ยเขาจะเป็นสีเงินนะคะอ่าความแตกต่างคือจุดแรกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะสองรุ่นนี้นะคะเป็นปี สิบหก เหมือนกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟเดิมก่อนนะคะ เรียกว่าไฟ Bi-Xenon นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบเดิมๆที่ยังไม่มีการ facelift นะ ถ้า facelift ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ตัว facelift จะเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะคะ จาก Bi-Xenon จะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี High Performance นั่นเองนะคะ แต่ว่าเนื่องจากรุ่นนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก ใช่ไหมคะ ก็จะได้ Bi-Xenon มาเหมือนเดิม ไฟหน้าเหมือนกันเปียบๆเลยค่ะ ด้านหน้าไม่มีอะไรแตกต่างนะ ส่วนตัว facelift เนี่ยข้างหน้ากันชนก็จะต่างกันไปอีกรอบนึงเนาะ มาตรงส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อแม็กทั้งคู่เนี่ยจะได้เป็นขอบ สิบแปด แล้วบอกเลยว่าว้าวมากกับ CLA นะ เป็นคลาสเริ่มต้นที่ให้ล้อแม็กใหญ่ๆมาแบบนี้เป็นลายดาวนะคะ ห้า ก้านคู่สำหรับตัว AMG นะ แล้วก็จะมีตาปั๊ม Mercedes-Benz เนี่ยบนคาลิปเปอร์เบรกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าได้ยางนะ ซีรีส์ยางก็เป็น สองสองห้า นะ สี่ห้า อาร์ สิบแปด ยางปี สิบเก้า นะคะ ล้อนะคะยางเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยยางใหม่ๆนะตัวแม็กเนี่ยจะมีบ้างเนาะที่จะมีรอยนิดหน่อยนะคะ อันนี้ไม่มีผลใดๆทั้งนั้นนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคันเนี่ยนะคะจะเป็นตัวเริ่มต้น Urban เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นยาง สองสองห้า สี่สิบ นะคะทับ อาร์ สิบแปด เหมือนกันเนาะก็คือล้อยางจะไม่เหมือนกันตัวขอบแม็กเนี่ยจะได้เป็นแบบลำเหมือนใบพัดนะคะ ห้า ก้านเหมือนกันแต่เป็นลายใบพัดเนาะไม่มีตัวคาลิปเปอร์เบรกที่เป็น Mercedes-Benz ปั๊มให้อยู่แล้ว ก็เป็นตัวเริ่มต้นความแตกต่างของ สอง รุ่นมีประมาณนี้นะคะ ด้านข้างเนาะมากันที่ต่อมาที่ชุดแต่งนะคะ ชุดแต่ง AMG เนี่ยนะคะเขาก็จะมี body part เป็นชุดแต่งแบบของเขาเลยแท้จากโรงงานมารอบคันเลยเห็นไหมคะอ่าจะแตกต่างกันกับตัว Urban นิดนึง เรื่องของ AMG แน่นอนมีความสวยงามกับการตกแต่งมาให้อยู่แล้วเนาะรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นสไตล์นะคะ ต้องบอกว่ามาด้านหลังเลยนะคะ สไตล์ คูเป้แต่ว่าเป็นซีดาน สี่ ประตูนั่นเองนะคะ คูเป้ปกติต้อง สอง ประตูใช่ไหมคะ แต่ CLA เนี่ยเขาทำคลาสมาใหม่ ความ slope ลาดเอียงเนี่ยนะคะของหลังคา จะเป็นแบบว่าทำให้ตามหลักพลศาสตร์เลยนะคะทำให้รถรุ่นนี้จะเป็นรถออกสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็แรงนะคะ โอเคด้านหลังนะคะ ตัวไฟนะคะ ไฟด้านหลังเหมือนกัน เขาเรียกว่าไฟที่คล้ายกับปีกแมงปอหรือว่าปีกผีเสื้อที่ทุกคนพูดกันนะคะ แต่ไฟรุ่นนี้ความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบบางคนก็แบบ anti นิดนึง แล้วแต่ความชอบนะคะ ซึ่งเขาออกแบบมาให้มันสอดรับกันกับความสปอร์ตนะคะ ที่มันดูพลิ้วไหวนั่นเอง ตัวไฟเป็น Full แอล อี ดี แล้วทั้งคู่นะ สังเกตไฟล่างนะคะ สีขาวที่เป็นไฟเลี้ยวเนี่ย ถ้ายังไม่ใช่ตัว Facelift ปี สองพันสิบหก ตัวนี้ ไฟขาวจะอยู่ด้านล่างสุด แต่ถ้าเป็นตัว Facelift นะคะ ไฟสีขาวที่เป็นไฟเลี้ยวเนี้ยจะอยู่แถบตรงกลางนะคะ การสังเกตออกดูง่ายๆเลยกับปี สิบเจ็ด แล้วก็ปี สิบหก รุ่นนี้ออกเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สิบสี่ นะ ตอนนี้เป็นปี สิบหก ก่อน Facelift มาดูกันส่วนของท้ายกันบ้างนะคะ ด้านล่างอีกนิดนึงจะเป็น Diffuser ตัวเริ่มต้นตัวนี้นะคะ CLA สองร้อย เนี่ยได้ diffuser สีเงินมาเหมือนกันนะคะ เป็นโครเมียม แต่ว่าด้านนี้กันชนก็จะเป็นสีดำด้านปกติเลยเรียบๆนะ กับการตกแต่งแบบปลายท่อคู่ให้มาเหมือนกันเนาะ เพราะว่า CLA ออกทรงสปอร์ตอยู่แล้ว ยังไงก็จะเหมือนกับแต่งมาให้นิดๆ แต่ถ้าเป็น diffuser ของตัว AMG ล่ะคะ AMG จะได้ diffuser แบบมีลวดลายนิดนึง เป็นตะแกรงสวยๆอย่างนี้นะคะดูมีมิติขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ diffuser ด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นสีออกโครมด้านๆเนาะ โอ้โห ให้ความสวยงามแล้วก็หรูหราแบบสอดรับกันดี ตัว diffuser เนี่ยก็มีมาเพื่อรีดอากาศใต้ท้องนะคะ เขาเรียกว่าออกแบบตามหลักพลศาสตร์หรือ aerodynamic นั่นเอง ทำให้อากาศเนี่ยออกมาได้เร็ว แล้วก็รถจึงไม่มีแรงต้านทานของลมมากนะคะ รถจึงเป็นรถสปอร์ตนะคะ วิ่งได้เร็ว แม้จะเป็นรถเครื่องเล็ก แล้วก็คลาสเล็ก ส่วนคลาสนะคะ ดูนิดนึง CLA นะคะ ก็คือคลาส A นั่นเอง มันอยู่ในคลาสเริ่มต้นค่ะ Entry Level ของ Mercedes-Benz นั่นเองนะคะ เหมือนกันค่ะทั้งสองรุ่น กลับมาที่ตัว AMG Dynamic แน่นอนนะคะ หลังคาต้องเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นั่นเองค่ะนะนิ้งมาแบบมาเป็นชุดๆเลยนะคะ อธิบายแบบเรียบๆไปเลยว่า หนึ่ง คันกับอีกคันนึงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงกับรุ่น CLA สองร้อย และ CLA สองห้าศูนย์ AMG นั่นเอง ภายนอกนะคะ เรียกได้ว่าบอกไปเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในและห้องเครื่องกันนะคะ ไปดูโครงสร้างหลักกันอีกนิดนึงด้วยนะคะ ตอนนี้ดูภายในกันค่ะ และก่อนจะเข้าข้างในนะคะ เดี๋ยวนิ้งจะพามาดูโครงสร้างหลักนะคะ ของ CLA สองร้อย คันนี้ดูนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถของรถยนต์รถบ้านพลอยขวัญนะ สังเกตได้เลยว่าความเดิมของโครงสร้าง ความเดิมของขอบประตูนะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวเหมือนเดิมสวยงามนะ ไม่มีการตัดต่อตัดประกอบใดๆทั้งสิ้นเนาะ รถคันนี้ไม่มีโดนการันตีได้ รถเดิมๆ ดูน็อตซอกประตูได้ด้วยนะคะ นิดนึง อ่า ระหว่างใส่นี่นะคะ น็อตซอกนี้เข้าได้ไหมเอ่ย สติกเกอร์ยังอยู่แบบเดิมๆนะ สติกเกอร์เดิมน็อตเดิมทั้งคันเลย อันนี้เราโชว์ให้ดูด้านหนึ่งก่อนนะคะ โอเค ภายในนะคะ ตรงนี้แจ้งให้ก่อนเลยอ่าเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านบนไล่มาเป็นเรื่องของไฟเนาะระบบไฟโอเค แล้วก็เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ เป็นแบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอลเนาะที่จะมีวงเล็กกับวงใหญ่ซ้อนกันอยู่แบบนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนกันทั้งคู่เนาะ ความแตกต่างของทั้งสองรุ่นมันจะมาที่ตรงนี้เลยค่ะ พูดถึงความแตกต่างเลย ความแตกต่างก็คือพวงมาลัย ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็คือ CLA สองร้อย พวงมาลัยเนี่ยก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบทรงสปอร์ตสามก้านมี multifunction เหมือนกันก็จริงนะคะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูรุ่น AMG นะ AMG เนี่ยเขาจะเป็นท้ายตัด แต่ตัวนี้จะเป็นแบบกลมธรรมดานะคะ แล้วก็ตัวของ stitching หรือว่าตัวด้ายเนี่ยเดินด้วยด้ายสีขาวเนาะขาวออกเหลืองนี่แหละนะแล้วก็ตกแต่งแบบนี้รอบคันเลยรวมถึงตัวเบาะนะคะ เบาะหนังเนี่ยนะคะจะเป็นเบาะหนังที่เรียกว่าเบาะ Artico นะคะ เบาะ Artico เนี่ยก็จะเป็นเบาะผิวเหมือนลิ้นจี่สัมผัสเหมือนลิ้นจี่เหมือนเดิมนะคะ มีตัวรองน่องให้ เบาะรุ่นนี้ก็จะ stitching ด้วยขอบสีเหลืองหรือสีขาวเนี่ยทั้งคันเหมือนกันรวมถึงแผงประตูด้วยนะคะอ่าสังเกตตรงนี้ก็จะได้เป็นตัว soft touch เนาะบุหนังมานิดๆหน่อยๆอ่ะตัว Memory Package มีให้อยู่แล้วสำหรับ Mercedes-Benz นะคะ มาตรงส่วนของความแตกต่างอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะคอนโซลกลาง ความแตกต่างของคอนโซลกลางเนี่ยจอเนี่ยให้มาเท่ากันอยู่แล้วก็คือจอ แปด นิ้วเนาะแล้วก็ตรงด้านกลางตรงนี้มีเหมือนกันหมดแอร์มีเหมือนกันหมดที่ต่างกันคือตรงจุดนี้ค่ะ ปุ่มนี้นะคะสำหรับ CLA สองร้อย จะได้เป็น Dynamic Select เท่านั้นนะคะ แต่เดี๋ยวไปดูคัน AMG กันว่าต่างกันที่ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม auto นะคะ เปิดปิดเวลาที่เราต้องการ Start Stop Engine เวลาจอดรถชั่วขณะแล้วไม่ให้เครื่องมันดับนะคะ แอร์ก็จะได้เป็น Thermotronic นะคะ แยก สอง โซนอิสระเหมือนกันค่ะ อันนี้เหมือนนะที่แตกต่างคือจุดนี้จุดเดียว เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างกันนะคะ ดูไปเรื่อยๆเลย pan ไปธรรมดา ทุกอย่างเหมือนกันละค่ะ ต่างกันที่ตัวเบาะนะคะ ตัวสีตัวพวงมาลัยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็กระจกก็ได้เป็นแบบ frameless เหมือนกันเนาะ โอเค วันนี้นิ้งให้ดูตัวอย่างกันแบบว่าคร่าวๆเลยนะคะสำหรับตัว CLA สองร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปดูคัน CLA สองห้าศูนย์ กันดีไหมอ่าโอเค นิ้งเข้ามาถึงด้านในของ CLA สองห้าศูนย์ AMG แล้วนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยบอกแล้วว่าความแตกต่างที่เด่นๆก่อนเลยก็คือเรื่องของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย AMG Sport สาม ก้านแบบนี้นะคะ จะเป็นท้ายตัดด้วยเนาะความเป็นท้ายตัดความเป็นสปอร์ตนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยหนัง nappa นะ อันนี้จะมีความนุ่มกว่า stitching ด้วยด้ายสีแดงเห็นไหมคะอ่าแตกต่างเลยเพราะดูความเป็นสปอร์ตมากกว่า ตรงนี้นะคะจะตกแต่งเป็นโครเมียมอ่ะให้ความเงางามให้ความหรูหรามากกว่าคันเมื่อกี้ ส่วนตัวตรงแอร์แบ็กตรงนี้นะคะพวงมาลัยตรงนี้มันแตกต่างกันนิดนึงนะ ทรงก็คือจะเป็นทรงนูนๆกลมๆเล็กกว่าคันเมื่อกี้นิดนึง แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมีการเปลี่ยนด้วยนะ ปี สองพันสิบหก มีการเปลี่ยนมาให้มันเป็นแบบทรงใหม่แล้ว ถ้าทรงเก่ามันจะเป็นแบนหน่อยนะคะ มาพร้อมกันกับ multifunction เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ paddle shift ให้มาเหมือนกันเมื่อกี้เนาะไม่ได้โชว์ paddle shift แต่มีเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ cruise control เนาะโอเค ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวเกียร์นะคะ อยู่ที่คอพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ ตรงคอนโซลกลางบอกแล้วว่ามีความเหมือนกันเราดูความเหมือนกันก่อนนะคะอาจอ แปด นิ้วเหมือนกันนะคะ ยังไม่ touch screen ตรงส่วนของแอร์ก็เหมือนกันเป็นแอร์กลมนะคะ ตรงกลางตรงส่วนของวิทยุ ซี ดี เนี่ยเหมือนกันหมดนะคะ ต่างกันตรงนี้เจอแล้วที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะอ่ารุ่นนี้ มันมีปุ่ม เอส เอ็ม อี ให้นะคะ ไม่ใช่ธุรกิจขนาดกลางนะคะ เอส เอ็ม อี ตรงนี้นะคะจะเป็นตัว S Sport โหมด Sport M เป็นโหมด Manual ค่ะ แล้วก็ E เป็นโหมด Eco นั่นเองนะคะ ไม่เหมือนกันกับคัน CLA สองร้อย ตรงที่ CLA สองร้อย ตัวเริ่มต้นเมื่อกี้เขาให้มาแค่โหมด Dynamic Selection นะคะ Select เท่านั้น โอเค ตรงนี้มีเหมือนกันหมดและแอร์ก็แยก สอง โซน กล่องเก็บของมีเท่ากันนะคะ ปุ่มก็จะไว้ control ตัววิทยุที่จุดนี้ อ่าอีกความแตกต่างที่เห็นแบบใหญ่ ๆ เลยบอกไปแล้วไงคะว่าเมื่อเข้ามาใน AMG Sport มันต้องมีความสปอร์ตตรงนี้ค่ะ เบาะนะคะ ได้เป็นทรงสปอร์ตเหมือนกันก็จริง แต่ทรงสปอร์ตตัวนี้ให้ความหรูหรากว่าด้วย เบาะด้านข้างจะเป็นเบาะเหมือน Artico หนัง Artico ธรรมดา แต่ตรงกลางจะเป็นหนัง Alcantara หรือที่เรียกกันว่า Dinamica Microfiber ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบลายขั้นๆทำให้เวลาที่ผู้ขับขี่หรือว่าผู้นั่งผู้โดยสารเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าพอเราขับเร็วแรงนะ มันจะสปอร์ตหลังติดเบาะพูดง่ายๆเอาหลังติดเบาะแบบไม่ลื่นเลยนะคะ เวลาเข้าโค้ง เข้าแบบเข้าโค้งหรือว่าขับแรงๆเนี่ยคือมันกระชับพอดีตัวแล้วก็ล็อกตัวคนขับไว้อะค่ะ เพราะรถคันนี้ขับได้แรงมากนะคะ top speed ถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่อง สองจุดศูนย์ ก็จริงนะคะ มาพร้อมเทอร์โบ แล้วก็มาพร้อมกับความแรงแบบ AMG CLA Class ก็จริงเล็กแต่แรงค่ะ ที่แตกต่างหลักๆ ใหญ่ ๆ เลยนี่ ด้านบนจะเป็น Panoramic Glass Roof ค่ะ แน่นอน AMG ต้องมาพร้อมกับ หลังคาแก้วซันรูฟนั่นเองนะคะอ่ะเปิดอีกครั้งหนึ่งเปิดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเปิดกระจกนะคะ เปิดครั้งแรกจะเป็นการเปิดม่านไฟฟ้าเนาะ อ่ะครั้งที่สองจะเป็นการเปิดกระจกค่ะ แอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด แปด จุดนะคะ เหมือนกันทั้ง สอง คันค่ะ ความแตกต่างมีเท่านี้นะคะ นอกนั้นเหมือนกันหมด แล้วก็สวยพอกันแรงพอกันนะคะ อาจจะแรงเยอะกว่านะสำหรับคันนี้ เพราะว่ามันเป็นคัน AMG แต่คันนู้นก็แรงน้อยกว่านิดเดียว เดี๋ยวไปอธิบายเรื่องเครื่องยนต์ทีหลังค่ะ มาถึงห้องผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะคะ กับ CLA Class หรือว่าเป็น A Class นั่นเองแน่นอนค่ะ ความลาดเอียงนะคะของหลังคาที่เป็นสไตล์คูเป้เนี่ยถึงจะเป็น สี่ ประตูก็จริง มันจะมีความแบบลาดหน่อยนึง ก็ทำให้หลังคาเนี่ยเออชิดกับเกือบใกล้ๆหัวนะ ก็ยังมีheadroom เหลือนิดหน่อยเนี่ยก็เนี่ยไม่ถึงคืบอะค่ะสำหรับผู้หญิง ร้อยหกสิบอ่ะผู้ชายถ้า ร้อยเจ็ดสิบ ก็น่าจะนั่งพอดีเลย <laughs> โอเค แล้วก็ข้างหลังนะคะ ความกว้างของขา legroom ยังเหลือนะ เพราะอันนี้นิ้งดันเบาะมาเยอะหน่อยเบาะคนขับเมื่อสักครู่เนาะเบาะด้านหลังให้มาเหมือนกันนะคะ เป็น Alcantara เหมือนกันเนาะมีที่วางแขนนะคะ ที่รองพักแขนแล้วก็ช่องวางแก้วที่เขากับเอาต้องรอให้เปิดออกมาถึงจะใช้งานได้ ถ้าไม่เปิดก็ไม่เกะกะด้วย พับเก็บได้สบายๆนะคะ แล้วก็พร้อมกับตรงนี้นะคะก็จะมีส่วนของช่องที่จะเปิดขึ้นไป ด้านหลังห้องเก็บสัมภาระได้นะคะ โอเค ด้านหลังมีเพียงเท่านี้ ถ้าถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะคะ รถ CLA Class เนี่ยเขาจะมีความอเนกประสงค์ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันต่างจากคูเป้ CLA Class คือเขาจะให้ สี่ ประตู สามารถโดยสารไปได้แบบ เอ่อ ก็เรียกว่าขึ้นง่ายลงง่ายกว่าคูเป้สองประตูนั่นเอง อืม โอเค คิดมาดีชอบนะจริง ๆ แล้วเหมาะกับคนที่เริ่มต้นทำงาน แล้วก็อยากจะเริ่มต้นด้วยแบบ Mercedes-Benz Class แรก เดี๋ยวจะไปสรุปเรื่องเครื่องแล้วก็ราคาให้ด้านหน้าค่ะ ใต้ฝากระโปรง Power Dome นี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ CLA สองร้อย Urban เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ซีซี นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบถึง สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดก็มาในรอบต่ำนะ ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอง ดูความสวยงามของห้องเครื่อง ความใหม่นี่เป็นปี สิบหก นะคะ เลขไมล์ที่วิ่งมาเพียง เก้าหมื่น กิโลนะ เก้าหมื่น เศษๆเท่านั้น ปี สองพันสิบหก เลขไมล์น้อย body เดิม ดูความเดิมของ body ได้นะคะ อ่า นี่ ฝากระโปรงยังมีรอยเล็บอยู่นะคะ ตัวเม็ดอาร์คหรือว่าตัวรอยเอ่อวงกลมนะคะ รูกลมไม่มีบิดเบี้ยวนะ ฝากระโปรงยังมีปั๊มตัวเลขอยู่ เห็นไหมคะเนี่ยฝาเดิมแท้เนาะทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีการขันไขนะนี่สีสีอาร์คที่ยังแต้มมาจากโรงงานนะ คิว ซี สีเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนเดิมมากอ่ะคือสวยมาก body เดิมเราซื้อรถนะคะ ที่รถบ้านพลอยขวัญเราเลือกรถคุณภาพเท่านั้นนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดประกอบแน่นอนนะคะ ถ้าตรวจเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นเนาะเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เป็น CLA สองร้อย ใช่ไหมเรามาดูตัวคัน CLA สองห้าศูนย์ AMG เครื่องยนต์จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ซีซี เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรตัวนี้นะคะ ทั้งสองคันเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า เออใช่ สองร้อยสิบเอ็ด แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีเลยนะ ตัวนี้นะแรงบิดเยอะกว่าด้วย แรงบิดมาในรอบที่ต่ำกว่า ดูความใหม่ของห้องเครื่องเหมือนกันเป๊ะๆ ความเงา ความงาม แล้วก็ความเดิมของโครงสร้างนะ ชิ้นส่วนฝากระโปรงที่ยังเดิมๆคันนี้เหมือนเดิมฝาเดิมนะคะ ยังมีรหัสตัวเลขมาจากโรงงานนะคะน็อตไม่มีการไขนะ หัวจะไม่มีถลอกเลย ดูได้ทุกส่วนนะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ รูกลมนะคะ ตรงการรูกลมคมลึกโอ้หลังคาฝากระโปรงแบบสวยมากนะคะ ดูแก้มนิดนึงนะนี่ดูแก้มด้านข้างลืมให้ดูนะ ภายในภายนอก ดูน็อตที่ตัวแก้มน็อตไม่มีการไขอ่ะน็อตแบบยังใสๆอยู่เลยนะคะ สีเดิมไม่ได้พ่นทับด้วยนะถ้าพ่นทับเนี่ยนะจะไม่เห็นตัวเลขแบบนี้นะคะ ชัดๆเลยตัวเลขยังอยู่ชัดๆเลยนะคะ เป็นไงความเดิมของห้องเครื่องรถไม่มีชนหนักแน่นอน โอ้โห โครงสร้างทั้งสวยทั้งดีขนาดนี้ ถ้าถามนิ้งนะ ทำไมต้องซื้อสองรุ่นนี้ เหตุผลส่วนตัวของนิ้งเลยนะคะ นิ้งบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของความสวยนะ ทั้งความสวย ข้อที่หนึ่งนะ นิ้งจะสรุปให้ เหตุผลที่ต้องซื้อสองรุ่นนี้ก็เพราะว่า หนึ่ง ความสวยงามของดีไซน์ ดีไซน์ CLA ที่เป็นดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็ถึงมันจะเล็กนะก็แรงด้วย ทั้งภายในภายนอกเขาดีไซน์ได้สวย ข้อที่หนึ่ง ดีไซน์ภายนอก ข้อที่สองสำหรับเหตุผลที่ต้องซื้อ CLA นะคะ ก็เพราะว่าโครงสร้างของรถสองคันนี้เป็นโครงสร้างเดิม นะคะ เครื่องยนต์เดิม ใหม่ๆ ปี สองพันสิบหก ซึ่งวิ่งมาน้อยมาก และนี่คือเหตุผลข้อที่สาม คือวิ่งมาแค่ เก้าหมื่น กิโลทั้งคู่นะ เก้าหมื่น เศษๆเท่านั้น เลขไมล์ไม่ถึงแสน ด้วยปี สิบหก และราคายิ่งน่าซื้อมาก เหตุผลที่ควรจะเป็นเจ้าของนะคะ มันผ่อนเนี่ย เรามีแรงผ่อน ถ้าเกิดคนที่มีกำลังนะคะ แล้วอยากขับรถที่มันเสริมภาพลักษณ์ นอกจากรถประเทศญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรถยุโรปเนี่ย รุ่นเริ่มต้นแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าน่าสนใจเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้จะสรุปเรื่องราคาให้ดูอีกทีนึงนะคะ และสำหรับเรื่องราคาที่นิ้งบอกว่าสามารถจับต้องได้นะ คันนี้ CLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะคะ ปี สองพันสิบหก นะ รุ่นนี้ตอนออกใหม่ป้ายแดงปี สิบหก ตอนนั้นก็คือราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ตอนนี้ถ้าเป็นมือสองนะคะ ที่อื่นขายประมาณล้านสี่ รถบ้านพลอยขวัญไม่ขายค่ะ ล้านสามอะคะ ให้มารถบ้านพลอยขวัญก็ยังไม่ขายค่ะ ตอนนี้เหรอ ถ้าถามว่าให้สักหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน รถบ้านพลอยขวัญขายค่ะ มาดูอีกคันหนึ่งค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น CLA สองร้อย นะ CLA สองร้อย หนึ่งจุดหก Urban นั่นเอง และรุ่นนี้ตอนออกใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ตอนนี้ที่อื่นขายล้านสองกว่า เราไม่ขาย ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเราขายค่ะ แล้วก็สองคันนี้นะคะ เพื่อนๆจำราคาได้ไหม ถ้าจำได้นะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถบ้านพลอยขวัญขายให้เท่านี้แหละค่ะ รถบ้านพลอยขวัญนะคะ เรามีแต่รถยนต์คุณภาพนะคะ มีให้คุณเลือกมากมายกว่า สามร้อย รายการ นอกจากรถยุโรป สอง คันนี้แล้ว เรายังมีรถทุกแบรนด์เลยนะคะ โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 รถบ้านพลอยขวัญเราตั้งอยู่ที่ถนนพรานกตัดพุทธมณฑลนะคะ เส้นกาญจนาถ้าวิ่งมาเจอเนติบัณฑิต ให้เลี้ยวซ้ายมา แปดร้อย เมตร เจอรถบ้านพลอยขวัญเรานั่นเองนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะ ปีใหม่เราก็ไม่หยุดนะคะ นักขัตฤกษ์เราก็ไม่หยุด เรียกได้ว่าเข้ามาดูรถได้เลย อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 เลขจำง่ายนะคะ หรือว่าจะทักมาที่ใน เพจ Facebook เราก็ได้นะคะ search คำว่ารถบ้านพลอยขวัญนะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะ ไลน์ แอดหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้าสนใจรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆนะ rate ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท นี่ เรียกว่าเริ่มต้นทำงานเนี่ยผ่อนได้สบายๆ ถ้าคุณอยากจะได้รถที่ปลอดภัยนะคะ ประสิทธิภาพดี สมรรถนะสูงแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ นิ้งพิงนะคะ ขอลาไปก่อนต้องฝากทุกคนนะคะ ติดตามมาไว้นะคะ กับคลิปดีๆแบบนี้ที่นิ้งจะเอารถสองคัน มาประชันกันแล้วเทียบกันจุดต่อจุดอีกนะคะ โอเค วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กันไว้แล้วสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รถบ้านพลอยขวัญ ขายค่ะ